สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ย เป็นเรื่องของสิ่งที่หุ้นส่วนถามผมมา ถามว่า <coughs> ทำไม สิงคโปร์ จึงเป็นตัวกำหนดราคาสินค้า ประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตน้ำมัน สิงคโปร์ไม่ใช่เป็นแหล่งผลิตน้ำมัน แต่ทำไมสิงคโปร์ ถึงเป็นคนกำหนดราคาน้ำมัน ราคาข้าว ราคาสินค้าอีกเยอะแยะเลย นะฮะประเทศไทยมีผู้ผลิตทำไมกำหนดราคาไม่ได้วะอะไรเงี้ย ถามแบบชาวบ้านเนี่ย ผมจะเล่าในอดีตให้ฟังหน่อยจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อก่อนสิงคโปร์ เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ นะครับสมัยในยุคที่เรียกว่ายุคล่านิคม ประเทศไทยก็ถูกล่าด้วย สิงคโปร์ก็ถูกล่าด้วย นะครับฮ่องกงเมื่อก่อนนี้ก็ถูกล่าด้วยตกเป็นของอังกฤษนะฮะในสมัยพระนางอลิซาเบธที่สอง นะครับ แล้วก็มาในยุคไทยก็เสียพระตะบองศรีสุพลเสียมเรียบปริตไป นะครับ ให้กับทางฝั่งเขมรโดยฝรั่งเศสเอาไป และ <coughs> ประกาศเอกราชให้กับเขมร ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือในฝั่งของอังกฤษ นะฮะอังกฤษก็มาเอาประเทศไทยไป คือกรันตันกังกานูนะครับ ก็เป็นที่แหลมมาลายู ก็เอาไปให้กับมาเลเซีย ไทยก็ถูกแบ่ง สิงคโปร์ตอนนั้นเนี่ยก็โดนยึด ยึดเป็นอะไรฮะยึดเป็นแหล่ง ตอนสิงคโปร์เนี่ยเป็นแหล่งน่านน้ำเนี่ย นะก็ ต่อมาเนี่ย มหาอำนาจในสหภาพยุโรปก็ถอยทางยุทธศาสตร์และรุกทางยุทธวิธี ถอยทางยุทธศาสตร์คือเอากำลังออก อ่า เมื่อก่อนนี้ในประเทศไทยนี่ในสมัยถ้าท่านดูหนังพระนเรศวรเนี่ยจะเห็นมีโปแลนด์มีโอ้ยสารพัด ญี่ปุ่นก็มีมาเป็นทหารรับจ้าง นะอยู่ในประเทศไทย นะครับ พอเขาถอยทางยุทธศาสตร์เขารุกทางยุทธวิธีเขาถอยไปเรียบร้อยเขาเซ็นสัญญากับอังกฤษในสิงคโปร์ ว่าจะสร้างท่าเรือที่สิงคโปร์ ทำเสร็จเขาก็มอบเอกราชให้กับสิงคโปร์ เปลี่ยนแปลงทางความคิดคนสิงคโปร์ทั้งหมดไปเป็นประชาธิปไตยนะพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ เกาะสิงคโปร์ก็ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆแต่มีจุดยุทธศาสตร์สำคัญคือเป็นผู้กำหนดราคา เขาก็วางยุทธศาสตร์นี้ไว้ ในเชิงเศรษฐกิจ แล้วก็ถอยทางยุทธศาสตร์แล้วก็รุกทางยุทธวิธีก็คือใช้วิธีการเซ็นสัญญา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสิงคโปร์จึงเป็นผู้กำหนดราคา สินค้า น้ำมูกน้ำมันของต่างๆเนี่ยเพราะมันต้องผ่านทางเรือไง ต้องไปลงสิงคโปร์ก่อนสิงคโปร์ก็จะเป็นคนขายก็มาซื้อที่สิงคโปร์อะไรก็มาซื้อที่สิงคโปร์ นะครับ แต่พอสังคมเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนไป จีนก็เดินกลยุทธ์เพิ่มเติม ที่ท่านเคยได้ยินเนี่ย สองพัน ปีที่แล้วเนี่ย จีนพยายามทำเส้นทางหลักก็เรียกว่าเส้นทางสายไหมเคยได้ยินไหมฮะและล่าสุดตอนนี้จีนได้มีการตกลงกับประเทศต่างๆที่จะเดินเส้นทางรถไฟเนี่ยนะรวมทั้งผ่านประเทศไทยเนี่ยเป็นเส้นทางสายไหมค้าขายแทนที่ว่าจะไปทางเรือ คือเส้นทางมันมีทางบกกับทางน้ำทางเรือเนี่ยคือทางบกเนี่ย นะ จีนก็ใช้รถไฟ ทางน้ำ ก็ยังเป็นทางน้ำก็เป็นของสิงคโปร์ต่อไปนั่นหมายความว่าถ้าเส้นทางสายไหมประสบความสำเร็จสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า สิงคโปร์เนี่ยไม่สามารถที่จะกำหนดราคาได้ละ ได้แต่น้อยลงนะนั่นคือกลยุทธ์แล้ว แล้วถ้าขุดคอคอดกระล่ะนั่นหมายความว่าทางทะเลมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะทางบกทางทะเลทางอากาศ นะสามส่วนบกทะเลอากาศ บกก็เนี่ยรถไฟ ทางทะเลเนี่ยก็ผ่านสิงคโปร์นะ ทางอากาศก็เครื่องบินแต่เครื่องบินมันค่าใช้จ่ายสูง ทางทะเลก็ส่งจำนวนมากใช้เวลานาน ทางบกก็ขนาดกลางทางอากาศก็ไวหน่อยแต่แพงหน่อยอะไรอย่างนี้นะ ในหลักที่มานะฮะทำให้สิงคโปร์เป็นผู้กำหนดราคาสินค้าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ในอนาคต มันจะเป็นยังไงมันจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปครับเพราะว่าถ้าเส้นทางสายไหมสามารถเชื่อมโยงทางรถไฟประสบความสำเร็จ ผู้กำหนดราคาจะสินค้าจะไม่ใช่เป็นสิงคโปร์อีกต่อไปมันจะเป็นจีนผู้กำหนดราคาสินค้า เพราะว่าจีนเป็นผู้ผู้วางเส้นทางสายไหมแต่ก็มีความร่วมมือจากประเทศต่างๆก็จะสินค้าก็จะถูกลงในระดับหนึ่ง ถ้าสักวันหนึ่งทุกอย่างพร้อม ประเทศไทยทำการขุดคลอง อ่าหรือคลองไทย หรือว่าคลองคอดกลาก็แล้วแต่ ขุดขึ้นมา สิ่งที่ตามมาก็คือว่าสิงคโปร์ก็จะกลายเป็นเมืองร้างแน่นอนสิงคโปร์ก็ต้องออกมาต่อต้านที่ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ก็มีความพยายามจะขุด แต่ปรากฏว่าถูกต่อต้านจากอังกฤษเป็นสำคัญเลยและก็ฝักฝั่งสหภาพยุโรปเพราะว่าเขาเสียผลประโยชน์เนี่ยไปขุดที่เขาทำไว้ไงเสียหาย <coughs> อย่างไรก็ตามสักวันหนึ่งมันก็ได้ขุดนะฮะจะเป็นรุ่นนี้รุ่นไหนยุคไหนแต่ผมเชื่อผมมั่นใจว่า ยุคแดนศิวิไลของพวกเราได้ขุดแน่ นะครับพวกเราที่มีชีวิตที่คุยดูเห็นผมอยู่เนี่ยสิบยี่สิบปีเนี่ย เราได้เห็น คลองไทยแน่นอน นะครับแล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะครับในประเทศไทยนะครับแน่นอน ถ้าเรายังมีผู้นำที่ดี มีผู้นำที่มีคุณงามความดีมีคุณธรรม นะครับแล้วก็ไม่มีจุดอ่อนเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาสิ่งนี้ได้ไม่ยากหรอกนะฮะสิ่งที่ผ่านมาเราผ่านอย่างยากเลย สำหรับผมเนี่ยขุดคลองไทยไม่ยากหรอก กลยุทธ์ที่ให้ประเทศไทยเศรษฐกิจดีขึ้นสำหรับผมไม่ยากเพราะผมเรียนมาผมก็พอรู้นะครับแต่คนที่ไม่ได้เรียนเขาก็ไม่รู้ไม่รู้เขา ทำมันก็เป็นถูกๆเป็นเรื่องธรรมชาติ สิงคโปร์เนี่ยนะฮะจะเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงได้สองลักษณะคือหนึ่งเราขุดคอคอดกะเองนะครับสอง จีนจะเป็นผู้กำหนดราคาหลังจากนี้สถานการณ์โลกจะเปลี่ยนไปยุค globalization หรือโลกาภิวัตน์เริ่มเปลี่ยนแปลงไประดับหนึ่งแต่ตอนนี้มันเข้ายุคใหม่ เข้าสู่หลักที่เรียกว่าทฤษฎีโลกแบนเกิดอะไรขึ้นภายในไม่เกินห้าวินาทีเราจะสามารถรู้ทุกสิ่งทั่วโลกได้นั่นหมายความว่ารวมทั้งราคาสินค้าด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็แล้วกดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีกสองคลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ